หมอพรทิพย์ขนลุกบุกบ้านแต๊งค์พงศกรเปิดไพ่สื่อถึงแตงโมนิดา ปฏิบัติการตีท้ายครัวอาทิตย์นี้ 12 มิถุนายน 2565 บุกบ้านแต๊งค์พงศกรเปิดไพ่ทำนายทายทักเรื่องคดีแตงโมอดีตเพื่อนสาวคนสนิทโดยมีคุณหญิงหมอพรทิพย์มาช่วยเพิ่มความเข้มข้นร่วมพูดคุยในรายการตีท้ายครัวทางช่อง 3 ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ทางรายการขอให้แต๊งในฐานะหมอดูช่วยเปิดไพ่ทำนายทายทักเรื่องคดีแตงโมโดยให้คุณหญิงหมอพรทิพย์ถามคำถามที่ตัวเองอยากถามมากที่สุดซึ่งคำถามที่คุณหญิงหมอพรทิพย์อยากรู้มากที่สุดก็คือการออกมาทำงานเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมของคุณหญิงหมอจะประสบความสำเร็จสามารถคืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมได้หรือไม่ปรากฏว่าไพ่ของแตงได้ทำนายทายทักว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์จะประสบผลสำเร็จกับสิ่งที่ทำแม้ก่อนหน้านี้จะเจออุปสรรคที่ทำให้การทำงานไม่คืบหน้ามาแล้วแต่การทำงานครั้งใหม่จะไม่เหมือนครั้งก่อนจะมีและจะได้เห็นอะไรใหม่ๆออกมาจนสามารถให้คำตอบกับสังคมได้ขณะที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็เสริมว่าคดีแตงโมเป็นคดีที่ทุกคนในประเทศไทยสนใจเพราะทุกคนอยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นใครที่คิดว่าความยุติธรรมไม่มีจริงคุณหญิงหมอยืนยันว่าคนที่คิดแบบนี้จะต้องเปลี่ยนใจเพราะจะได้เห็นว่าความยุติธรรมนั้นมันมีอยู่บนโลกใบนี้จริงๆส่วนคำถามว่าแตงหิวแสงใช้กระแสแตงโมกลับมาหาพื้นที่บนสื่อตรงนี้แตงได้ชี้แจงในรายการว่าเพียงแค่ต้องการเป็นกระบอกเสียงให้กับแตงโมขณะที่คุณกรณ์คุณพ่อของแตงก็มาร่วมรายการด้วยพร้อมบอกว่าสนับสนุนกับทุกสิ่งที่แตงกำลังทำอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย